สวัสดีค่ะวันนี้นะคะก็เอาซิลิโคนนะคะมาให้ชมกันค่ะเป็นซิลิโคนเสริมจมูกก็จะมีซิลิโคนเกาหลีอเมริกาแล้วก็แมนทีสนะคะซิลิโคนไหนเสริมแล้วสามารถบิดได้บ้างจริงๆก็ทั้งสามตัวสามารถบิดได้เช่นกันเลยนะคะแต่จะอยู่ที่แต่ละตัวจะมีแบบข้อดีแตกต่างกันเนาะเกาหลีนะคะลักษณะเขาก็จะเป็นประมาณนี้นะคะข้อดีของเขานะคะก็คือจะนิ่มเลยแล้วก็บิดได้นะคะเวลาเสริมไปแล้วก็จะได้เป็นแบบปลายพุ่งประมาณนี้นะคะต่อมานะคะก็จะเป็นในส่วนของซิลิโคนเมกานะคะเมกาเนี่ยลักษณะใกล้เคียงกับแมนทีสนะคะข้อดีของเขานะคะตรงท้องซิลิโคนลึกกว่าในตัวของเกาหลีนะคะเหมาะกับคนไข้นะคะที่ฐานจมูกประมาณเอเชียด้วยก็เนื้อจะยืดหยุ่นดีกว่าตัวเกาหลีแมนทีสนะคะตัวนี้นะคะจะเป็นซิลิโคนนะคะที่ผ่านการรับรองจาก เอฟ ดี เอ นะคะอเมริกาเลยเป็นซิลิโคนที่มีเนื้อบริสุทธิ์ที่สุดเลยก็ได้อย.ไทยด้วยล็อกฐานจมูกได้ค่อนข้างดีนะคะเนื้อจะยืดหยุ่นได้ดีที่สุดในบรรดาสามตัวนี้เลยนะทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะก็มาปรึกษาคุณหมอในวันผ่าตัดได้นะคะ